สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องของนายช่าง เป็นช่องทางการนำเสนอวิดีโอการออกแบบงานระบบทางเครื่องกลและก็สุขาภิบาลนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นการนำเสนอวิดีโอ เกี่ยวกับเรื่องของปั๊มน้ำนะครับ ก็จะมีรายละเอียดและก็ตัวอย่างของการคำนวณด้วยนะครับ ซึ่งวิดีโอวันนี้ก็ได้นำตัวอย่างมาจากหนังสือนะครับ หนังสือหรือว่าเอกสารที่ได้เข้าทำการอบรมสัมมนาที่วสทนะครับ เรื่องระบบปรับอากาศปั๊มน้ำและก็ระบบท่อน้ำดับเพลิงนะครับ ซึ่งได้ทำการเข้าอบรมเมื่อวันที่ 4 ถึง 5 สิงหาคม 2561 นะครับ ณ ห้องประชุมของวสทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ปั๊มน้ำนะครับก็เป็นอุปกรณ์ทางกลที่ทำหน้าที่ในการส่งถ่ายของเหลวจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งนะครับ โดยถ้าพูดถึงปั๊มน้ำหรือว่าเครื่องสูบน้ำนะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์กันระหว่าง total head นะครับ หรือที่เราเรียกว่าแรงดันก็จะมีหน่วยเป็นเมตร หรือว่าฟุตนะครับ แล้วก็อัตราการไหลนะครับ หรือว่า capacity นะครับ ก็จะมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงในหน่วย SI หรือว่าหน่วยเป็น GPM นะครับ ในหน่วยของอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีการอธิบายในส่วนของประสิทธิภาพนะครับ ประสิทธิภาพที่ต่างๆนะครับ อย่างเช่น 65 นะครับ 70 75 80 นะครับ 82 นะครับ ก็จะมีขนาดของ diameter ของ impeller นะครับของปั๊มน้ำแต่ละ type ด้วยกันนะครับ อย่างเช่น 10.5 นิ้วนะครับ 9.5 ไปเรื่อยๆ จนถึงขนาดที่เล็กที่สุดนะครับ ก็จะมีกำลังนะครับ ก็มีหน่วยเป็นแรงม้า อย่างเช่น 10 แรงม้า 15 20 25 30 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีกราฟอยู่เส้นหนึ่งครับ ที่เราเรียกว่าเป็น NPSHR นะครับกราฟเส้นนี้ก็จะมีความสำคัญในการอธิบายเรื่องการเกิด cavitation นะครับ ก็ระยะของการติดตั้งในส่วนของ suction นะครับ ก็จะมีหน่วยเป็นฟุตเมตรนะครับ ก็จะมี NPSHR ส่วนเส้นที่อยู่ตรงนี้เรียกว่าเส้น BEP หรือว่า Best Efficiency Point นะครับ เป็นจุดที่เครื่องสูบน้ำหรือว่าปั๊มน้ำทำงานที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นตรงเส้นนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของเครื่องสูบน้ำที่มีความเร็วรอบอยู่ที่ 1,780 รอบต่อนาทีนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ หัวข้อที่ 1.2 เป็นคุณลักษณะและสมรรถนะของปั๊มนะครับ รูปทางด้านขวามือก็จะเป็นการแสดงอธิบายถึงปั๊มน้ำนะครับ ลูกศรชี้ออกก็ คือปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มแล้วก็มีการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็จะมีงานนะครับ งานทางกลหรือว่า work ทาง mechanic นะครับ mechanic work แล้วก็ฝั่งตัวนี้ก็จะเป็น จุดที่1 stage ที่1นะครับ คือ ฝั่งทางด้าน suction หรือว่าท่อทางดูดนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 ก็จะเป็น discharge นะครับ ท่อทางส่งของปั๊มนะครับ ก็จะมีอัตราการไหลนะครับ เป็น Q นะครับ Q คืออัตราการไหลหรือว่า flow rate นั่นเองนะครับ ลูกศรก็จะจาก suction ไปที่ discharge นะครับ โดยมีพลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาขับเครื่องสูบน้ำให้ทำงานนะครับ Q นะครับ Q เท่ากับ volume flow rate นะครับ อาจจะมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นแกลลอนต่อนาทีนะครับ เป็นก็มีหน่วยในส่วนของ SI แล้วก็อังกฤษนะครับ pump head นะครับ ก็คือเส้นที่อยู่ในแนวตั้งนะครับ ที่เราดูจาก performance curve เมื่อกี้นะครับ ก็จะ มีสูตรนะครับ มีสูตรก็คือ จุดที่ 2 กับจุดที่1นะครับ คือจุดที่ 2 คือ discharge กับ suction นะครับ ที่มีผลต่างกันนะครับ ก็สูตรก็คือ P ส่วน2 P 2ก็คือ P จุดที่2นะครับ ส่วนด้วย rho g บวกกับค่า alpha alpha ก็คือ ค่า พลังงานจลน์นะครับ มีค่าเทียบเท่ากับ1นะครับ1คูณอะไรก็ได้เท่ากับ1นะครับ ก็ v กำลัง2นะครับ ส่วน 2g จุดที่2นะครับ บวกกับค่า z2 ก็คือระยะของตำแหน่งความสูงที่จุดที่ 2 นั่นเองนะครับ ลบด้วย พจน์เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า เป็นจุดที่1นะครับ ไม่ว่าจะเป็น p1 ส่วน rho g นะครับ alpha 1ส่วน v กำลัง2ส่วน 2g นะครับ แล้วก็บวกด้วย z ก็คือจุดที่ 1 นั่นเองครับ จุดที่ suction ท่อทางดูดของปั๊มนั่นเองนะครับ P ก็คือแรงดันนะครับ pressure ตัว rho นะครับ rho หรือว่า fluid density ก็จะเป็นค่าคงที่ของของไหลนั้นๆนะครับ ค่า g นะครับก็เป็นค่าคงที่ตัวหนึ่งนะครับ ค่า v เป็น velocity ความเร็วนะครับ alpha คือ kinetic energy ที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนค่า z คือ elevation คือเป็นความสูงของระดับจุดที่ 1 แล้วก็จุดที่ 2 นะครับ อันนี้คือคุณลักษณะและสมรรถนะของปั๊มนะครับ ส่วนแผ่นนี้ก็จะเป็นการอธิบายกำลังและก็ประสิทธิภาพของปั๊มนะครับ รูปทางด้านฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาบนก็คล้ายๆกับรูปที่แสดงเมื่อกี้นะครับ เพียงแต่ว่าจะมีการ อธิบายในส่วนของกำลังที่มาขับในส่วนของ เครื่องสูบน้ำไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ปั๊มคืออยู่ตรงกลางตัวนี้ แล้วก็ ทางด้าน suction discharge นะครับ อันนี้คือผลต่างของ head นะครับ เป็นความสูงนะครับ ก็คือ head จุดที่ 1 แล้วก็จุดที่ 2 นี่เป็น data head นะครับ ปั๊มน้ำก็จะถูกขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้น มอเตอร์ไฟฟ้าก็จะ มีพลังงานจากไฟฟ้ามาจ่ายให้กับมอเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ work ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น electrical work นะครับ มอเตอร์หมุนก็ไปขับที่ ปั๊มน้ำนะครับ เพราะฉะนั้น กำลังที่ใช้ขับก็เป็นกำลังทางกลนะครับ ก็เป็น mechanic work นะครับ ส่วนอัตราการไหลก็เป็น Q เช่นเดิมครับ แล้วก็จุดทางด้าน discharge ตัวนี้ก็จะเป็นงานครับ เป็น work ในส่วนของไฮดรอลิกนะครับ ก็คือของของไหลนั่นเองครับ เป็นกำลังของของไหลนั่นเองนะครับ WH นะครับเป็น hydraulic power นะครับ เป็นกำลังงานของ ของไหลนะครับ ก็มีหน่วยเป็น rho G นะครับ QH นะครับ rho กับ G ก็เป็นค่าคงที่นะครับ Q กับ H นี่ก็ Q ก็เป็นอัตราการไหล ส่วน H ก็สามารถหาได้จากสมการนะครับ หรือว่าเรารู้ค่าก็แทนค่าไปได้เลยนะครับ W ห้อยด้วย M ก็เป็น Mechanic Power นะครับ เป็นกำลังทางเครื่องกลนะครับ แล้วก็ WH ก็มีอีกสมการหนึ่งก็คือ torque คูณกับ omega นะครับ แล้วก็ W ห้อย E ก็เป็น electrical power เป็นกำลังงานทางไฟฟ้านะครับ ก็จะมีทั้ง 1 เฟสแล้วก็ 3 เฟสนะครับ V ก็เป็นสัญลักษณ์ของ voltage แรงเคลื่อนนะครับ แรงดันไฟฟ้านะครับ I เท่ากับกระแสนะครับ เป็นกระแสแล้วก็ cos theta เท่ากับ power factor ถ้าเป็น ไฟ 1 เฟสก็ VI cos theta นะครับ สูตรของ 3 เฟสก็จะเป็น square root 3 VI cos theta นะครับ ในส่วนของประสิทธิภาพก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะกำลังทางไฮดรอลิกหารด้วยกำลังทางกลนะครับ ก็คืองานที่ได้ก็คือตัวนี้นะครับเป็นกำลังของของไหล หารด้วยงานที่ให้ก็คือเป็นกำลังของปั๊มที่ขับไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพทางกลนะครับ ก็เช่นกันครับ งานที่ได้ก็คือ งานของทางกลนะครับ หารด้วยงานที่ให้ก็จะเป็น งานของทางไฟฟ้านะครับ สูตรของประสิทธิภาพก็คืองานที่ได้หารด้วยงานที่ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางไฮดรอลิกหรือว่าทางกลนะครับ ก็จะสามารถพิจารณาได้ว่างานที่ได้เป็นตัวตั้งหารด้วยงานที่ให้นะครับ ข้อสังเกตก็คือประสิทธิภาพต่างๆ ก็จะไม่เต็มร้อยนะครับ เพราะว่าการส่งถ่ายกำลังก็จะมี การสูญเสียต่างๆนะครับทำให้ได้ประสิทธิภาพที่ไม่เต็มร้อยนะครับ อันนี้คือในส่วนของกำลังและก็ประสิทธิภาพของปั๊มนะครับ ต่อไปเป็นหัวข้อที่ 1.5 เป็นกฎของปั๊มนะครับ หรือว่า pump laws นะครับ หรือ affinity law นะครับ ก็ใช้กับปั๊มน้ำแล้วก็พัดลมได้นะครับ กฎของปั๊มเป็นความสัมพันธ์ที่แสดงผลของการเปลี่ยนแปลงความเร็วรอบหรือว่าเปลี่ยนขนาด diameter นะครับ ก็จะมีกรณีที่ 1 เป็นการ บังคับที่ขนาดใบพัดคงที่นะครับ แล้วก็ความเร็วรอบเปลี่ยนนะครับ กรณีที่ 2 ก็คือความเร็วรอบคงที่ แล้วก็ขนาดของ diameter เปลี่ยนนะครับ มีอยู่ 2 กรณีด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนความเร็วรอบหรือว่าขนาดของใบพัดมีผลต่ออัตราการไหลความสูง แล้วก็กำลังทางไฮดรอลิกแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างการคำนวณครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตัวอย่างก็มาดูสมการก่อนนะครับ สมการของกรณีที่1นะครับ ก็จะมีอัตราการไหลจุดที่ 2 หารด้วยจุดที่ 1 เท่ากับความเร็วรอบที่ 2 หารด้วยความเร็วรอบที่ 1 เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วรอบเพราะฉะนั้นความเร็วรอบจุดที่ 1 ที่ 2 ก็ต้องไม่เท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวไปแทนค่าในสมการนะครับ แล้วก็อีกสมการหนึ่งก็คือ h2 หารด้วย h1 นะครับ n กำลัง2ลบ1ยกกำลัง2นะครับ แล้วก็ กำลังไฮดรอลิกจุดที่ 2 หารด้วยกำลังไฮดรอลิกจุดที่ 1 นะครับ n2 ส่วน n1 ยกกำลัง3นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง3มาฝั่งที่ความเร็วรอบคงที่แล้วก็ขนาดของใบพัดเปลี่ยนนะครับ ก็คือมีการ fix นะครับ fix speed ของความเร็วรอบของปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็มีการเลือกใช้ขนาดของใบพัด ที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะมี Q2 หารด้วย Q1 เท่ากับ D2 ส่วน D1 นะครับ แล้วก็เช่นกันนะครับเป็น S2 หารด้วย S1 แล้วก็ D2 ส่วน D1 ทั้งหมดยกกำลัง2พอมาถึงที่กำลังก็จะเป็น D2 ส่วน D1 ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับ อันนี้คือสมการของทั้ง 2 กรณีที่ขนาดใบพัดคงที่ความเร็วรอบเปลี่ยน และก็ความเร็วรอบคงที่ขนาดใบพัดเปลี่ยน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการคำนวณกันนะครับ สำหรับตัวอย่างการคำนวณนี้ก็ได้นำมาจากเอกสารที่ใช้ในการอบรมนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีการอธิบาย เขียนรูปเพิ่มเติม แล้วก็มีการ แสดงในส่วนของสมการต่างๆ ซึ่งในเอกสารก็ไม่ได้แสดงในส่วนตัวนี้นะครับ ก็ตัวอย่างนะครับก็คือ โจทย์กำหนดไว้ว่าเครื่องสูบน้ำหรือปั๊มน้ำเครื่องหนึ่งนะครับมี performance curve ดังรูปตรงนี้นะครับ ดังรูปตัวนี้นะครับ ก็จะมีความเร็วรอบ speed อยู่ที่ 1,750 รอบต่อนาทีนะครับ ขนาดใบพัดอยู่ที่ 180มิลลิเมตรก็คือ เส้นด้านบนนะครับ180มิลลิเมตรก็คือตรงนี้นะครับ โค้งเส้นโค้งนะครับ แล้วก็เมื่อเชื่อมต่อเข้ากับระบบก็คือชุดนี้นะครับอันนี้เป็นระบบที่ปั๊มน้ำทำงานนะครับ เมื่อเปิดวาล์วเต็มที่นะครับ เป็น full load เต็มที่มีความดันทางด้าน suction แล้วก็ discharge อ่านได้ที่ 0.2 แล้วก็ 1.55 นะครับ ก็คือ จุดที่ 1 คือทำงานที่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เปิดวาล์วเต็มที่ Suction ก็อยู่ที่ 0.2 บาร์นะครับ แล้วก็ Discharge อยู่ที่ 1.55 บาร์นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ อันนี้คือเมื่อกี้คือจุดที่ 1 คือ Full Load ต่อไปปัจจุบันก็ทำการ Revalve หรือว่า Throttle นะครับ ก็คือเป็นการ ปรับวาล์วทางด้าน Discharge ให้น้อยลงนะครับทำให้มีผลทำให้ อัตราการไหลน้อยลง แล้วก็ head หรือว่าแรงดันสูงขึ้นกว่าจุดที่ 1 นะครับ ทำให้ความดันทางด้านจ่ายเท่ากับ 1.7 บาร์นะครับ ส่วนทางด้าน suction ก็เท่าเดิมก็คือ 0.2 ก็คือตัวนี้นะครับ 0.2 บาร์ แล้วก็กรณีที่ 3 นะครับ ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนจากการ revalve นะเป็นการลด speed ของปั๊มน้ำนะครับ ก็ลองพิจารณาว่าจะมีการประหยัดพลังงานได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับรูปตัวอย่างของการติดตั้งก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับ คือปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำแล้วก็จะมีวาล์วทางด้าน suction discharge นะครับ สูบน้ำจากจุดที่ 1 ไปยังจุดที่ 2 นะครับ ความเร็วของจุดที่ 1 จุดที่ 2 ก็มีค่าเท่ากันนะครับ แล้วก็กำหนดให้ประสิทธิภาพทางกลของเครื่องสูบน้ำนะครับ มีประสิทธิภาพเท่ากับ 90% ถือว่าประสิทธิภาพค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ 90% จุดที่ 1 นะครับ จุดที่ 1 คือ full load นะครับ ก็ delta PF F ก็คือ full load ครับ delta P แรงดันระหว่างจุด discharge กับ suction ก็คือ 1.55 ลบ 0.2 ก็คือค่าที่มาจาก โจทย์กำหนดให้นะครับ discharge แรงดันทางด้าน discharge ลบแรงดันทางด้าน suction นะครับ ก็เท่ากับ 1.35 บาร์นะครับ หรือว่า 135 กิโลปาสคาล หรือว่า 135 กิโลนิวตันต่อลูกตารางเมตร ก็เป็นหน่วยเดียวกันนะครับ จากความดันที่ได้นะครับ 135 กิโลปาสคาล ก็คือ จุดประมาณจุดนี้นะครับ 135 ก็คืออยู่ระหว่าง 120 กับ 150 135 ก็จะค่อนไปทาง 150 นะครับ ลากเส้นตรงไปยัง curve ของ impeller ที่ 180 ก็คือจุดนี้นะครับ ก็จะทำให้ทราบ อัตราการไหลที่ 6 ลิตรต่อวินาทีคือจุดตัวนี้นะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพนะครับ ประสิทธิภาพก็จะอยู่ที่ประมาณ อันนี้คือเส้น 68 นะครับ อันนี้ 65 จุดที่อยู่ตรงนี้ก็ใกล้ 68 นะครับ ก็โดยประมาณนะครับ โดยประมาณคือประมาณว่า 66.5 นะครับ อันนี้คือ สมรรถนะที่ full load นะครับ ได้อัตราการไหลที่ 6 ลิตรต่อวินาที แล้วก็แรงดันที่ 135 กิโลปาสคาลนะครับ ประสิทธิภาพ 66.5 นะครับ จุดตรงนี้ ต่อไปปัจจุบันนะครับเป็นการทำงานที่ หรี่วาล์วหรือว่า throttle นะครับทำให้ อัตราการไหลนะครับอัตราการไหลลดลงแล้วก็มีแรงดันที่สูงขึ้นแรงดันที่สูงขึ้นก็คือจาก 1.55 ไปเป็น 1.7 นะครับก็ delta P ในส่วนของ throttle ก็คือ 1.7 ลบ 0.2 เท่ากับ 1.5 บาร์หรือว่า 150 กิโลปาสคาลนะครับก็จาก performance curve ก็ 150 ก็คือเส้นตัวนี้เส้นสีเหลืองนะครับ เส้นสีเหลืองลากไปหาจุดของ 180 มิลลิเมตรของ impeller นะครับก็จะได้จุดนี้ดึงลงมาก็จะได้ อัตราการไหลที่ 4.5 ลิตรต่อวินาทีนะครับก็คือจุดนี้ เห็นไหม 4.5 เราหรี่วาล์วทำให้อัตราการไหลลดลง แต่ว่าได้ความดันที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพก็คือจุดนี้เขาดูว่าประสิทธิภาพ ระหว่างจุดนี้กับจุดเดิมนะครับมันจุดใหม่ตัวนี้ที่หรี่วาล์วเนี่ยมันใกล้ เส้นของ 68 มากที่สุดนะครับ ระหว่าง 65 ถึง 68 ตัวนี้มันค่อนไปทาง 67 ก็ได้ประมาณ 67 อันนี้คือจุด throttle นะครับ ส่วนกำลังนะครับกำลังในส่วนของกำลังทางไฮดรอลิกทาง mechanic แล้วก็ทางอิเล็กก็สมการตามนี้เลยครับก็เรา สมมุติให้ประสิทธิภาพทางกลนะครับเท่ากับ 90% นะครับเป็นค่าคงที่ จากสมการกำลังของไหลนะครับเท่ากับ rho g qh นะครับ rho g เป็นค่าคงที่นะครับ Q ก็เป็นค่าที่เราเปิดจากกราฟได้นะครับแล้วก็ h ตัวนี้ เราหาไม่ได้เนื่องจากไม่ได้กำหนดตัวนี้แต่ว่าเรามีสมการที่ใช้ในการหาจุดของ h ตัวนี้ได้นะครับ ก็คือแทนค่านะครับ h เท่ากับ p ส่วน rho g บวกด้วย alpha v กำลัง2ส่วน 2g บวกด้วย z 2นะครับอันนี้คือ จุดที่2ลบด้วยจุดที่1นะครับเพราะฉะนั้น จากรูปเราจะเห็นว่าระยะของ z1 กับ z2 เนี่ยเรากำหนดให้มันเป็นระยะที่เท่ากันเพราะฉะนั้นพจน์นี้ลบกับพจน์นี้ก็เท่ากับ0ไปส่วนจุดที่1แล้วก็จุดที่2เนี่ยเป็นการ เป็นผิวที่ความดันบรรยากาศเพราะฉะนั้นความเร็วที่จุดตัวนี้กับจุดตัวนี้ มีค่าเท่ากันนะครับมีค่าเท่ากันลบกันก็เป็น0ไปเพราะฉะนั้นก็จะเหลือ p2 ลบ p1 หารด้วย rho g นะครับ ก็ p2 ลบ p1 ก็เท่ากับ delta p ส่วนด้วย rho g ก็แทนค่าของ h ตัวนี้ครับมาในสมการ a นะครับแทนค่าไปก็เป็น rho g q คือตัวนี้ h ก็ครับ delta p คูณ rho g หาร rho g rho g ตัด rho g ก็จะเหลือเป็น q delta p นะครับ q delta p ในส่วนของ full load q เราทราบ q ก็อยู่ที่ 6 ลิตรต่อวินาทีก็ 6 ลิตรต่อวินาทีคูณกับ delta P delta P ก็หามาได้แล้วก็คือ ค่าตัวนี้ 135 กิโลปาสคาลนะครับ หน่วยของลิตรแปลงเป็นลูกบาศก์เมตรก็คือ 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1,000 ลิตร ก็เอา 6 หาร 1,000 ก็ 0.006 ครับคูณกับ 135 ก็จะได้เท่ากับ หน่วยตัวนี้ก็จะเป็น เมตรเมตรกำลัง 3 ตัดเมตรกำลัง 2 ก็เหลือเป็น 1 เมตร กิโลนิวตันเมตร per sec ก็เป็นหน่วยของกิโลวัตต์นั่นเองครับก็เท่ากับ 0.81 ครับ ต่อไปหาในส่วนของงานทางด้าน เครื่องกลนะครับ mechanic กำลังงานทางกลก็ใช้สมการที่อธิบายไปเมื่อกี้เลยนะครับ ก็เป็น work mechanic ในส่วนของ full load นะครับ ก็เท่ากับ WH full load หารด้วยประสิทธิภาพ full load เช่นกันนะครับ ก็ 0.81 ก็หามาได้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เป็นกำลังงานของไฮดรอลิกหารด้วย ประสิทธิภาพ ซึ่งเราเปิดได้จากกราฟก็เป็น 66.5% นะครับ ก็หารกันได้เท่ากับ 1.218 ตัวนี้เลข 1 ติดมานะครับ เป็น 1.218 กิโลวัตต์นะครับ อันนี้คือส่วนของทางกล ทางไฟฟ้าก็เช่นกันครับ ก็จากสมการนะครับ จากสมการก็ งานทางไฟฟ้าก็เท่ากับงานทางกล หารด้วยประสิทธิภาพทางกลนะครับ ก็ 1.218 ก็คือตัวนี้หารด้วย 0.9 0.9 ก็มาจากที่เรากำหนดว่าประสิทธิภาพทางกล 90% นะครับ ก็เท่ากับ 1.353 กิโลวัตต์นะครับ ต่อไปเป็นหากำลังที่จุดของการหรี่วาล์วนะครับ ก็เป็น กำลังทาง ไฮดรอลิกทาง mechanic แล้วก็ทางไฟฟ้านะครับ ในจุดที่หรี่วาล์วนะครับ ก็ เช่นเดิมนะครับเป็น W ในส่วนของ throttle นะครับ ทางไฮดรอลิกก็ rho GQH ก็แทนค่ามาจาก rewrite สูตรมาจากก่อนหน้านี้ก็แทนค่า Q เท่ากับ delta P นะครับ Q ของหรี่วาล์วเท่ากับ 0.045 นะครับ คูณกับ 150 กิโลปาสคาลนะครับ ก็เท่ากับ 0.675 นะครับ ของทางกลก็เช่นกันนะครับ ก็รู้ค่ากำลังงานทางกลนะครับ รู้ค่ากำลังงานทางกลก็คือ 0.675 หารด้วยประสิทธิภาพ 0.67 ก็เป็นประสิทธิภาพจากกราฟที่ได้มาจากการ ลากเส้นนะครับ ลากเส้นของจุด throttle rebound นั่นเองครับ ก็เท่ากับ 1.007 กิโลวัตต์ครับ ทางไฟฟ้าก็เช่นกันนะครับ ก็คืองานทางกลหารด้วยประสิทธิภาพทางกลก็ 1.007 หารด้วย 0.9 นะครับ ก็เท่ากับ 1.119 นะครับ อันนี้คือกำลัง ในตำแหน่งของการหรี่วาล์วหรือว่า throttle นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นจุดที่โจทย์ต้องการให้ปรับลดความเร็วรอบของมอเตอร์ ก็คือการปรับความเร็วรอบโดยใช้ VSD นะครับ เมื่อเทียบกับ full load นะครับ โดยที่อัตราการไหลเท่ากับ หรี่วาล์วนะครับ ก็คือปรับความเร็วรอบโดยที่อัตราการไหลเท่ากับหรี่วาล์วโดยใช้สมการของกฎของปั๊มนะครับ กฎของปั๊มก่อนก็มีสมการ QV ก็คือเป็น VSD นะครับ ก็คือเทียบเท่ากับ V เทียบเท่ากับตัว throttle ก็คือหรี่วาล์วนะครับ QV หารด้วย QF เท่ากับ NV หารด้วย NF นะครับ F ก็คือ full load นะครับ V เป็นสัญลักษณ์ของ variable speed drive นะครับ เมื่อ QV เท่ากับ Q variable นะครับ QT เท่ากันนะครับ เท่ากับ 4.5 ลิตรต่อวินาที เป็นจุดที่เราปรับ หรี่วาล์วลงนะครับ เป็นมาจากข้อที่ 2 ของการหาค่านะครับ ก็แทนค่านะครับ แทนค่าสมการ D นะครับ ก็ 4.5 หารด้วย 6 เท่ากับ 0.75 นะครับ แล้วก็จะมี กฎของปั๊มสูตรสมการที่ 2 ที่มีกำลังยกกำลัง2นะครับ ก็คือ h ของ V นะครับ ส่วนด้วย h ของ F นะครับ หารด้วย NV ส่วน F ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ ค่าความสูงนะครับก็ delta P rho G แทนค่าในสมการ E นะครับ ก็จะได้เท่ากับ delta PV หารด้วย delta PF ซึ่ง rho G ตัวนี้หารกันก็ตัดกันไปนะครับ เท่ากับ 0.75 ก็มาจากค่าตัวนี้นะครับ ยกกำลัง2นะครับ เราต้องการทราบค่าของ delta PV นะครับ delta PF เราทราบแล้วนะครับ ก็ย้ายข้างไปนะครับ เป็น 0.75 กำลัง2คูณกับ 135 กิโลปาสคาลนะครับ full load นะครับ เราหาได้ตั้งแต่ สมการแรกๆนะครับ 135 ก็คูณกันนะครับ 0.75 กำลัง2คูณ135เท่ากับ 75.94 นะครับ อันนี้คือ delta PV เพราะฉะนั้น จากค่าสมการของ QT เท่ากับ QV variable นะครับ 4.5 ลิตรต่อวินาที เนื่องจากโจทย์บอกว่าอัตราการไหลเท่ากับตัว throttle นะครับ 4.5 ลิตรต่อวินาที กับ 75.94 กิโลปาสคาลคือจุดตัวนี้นะครับ เราก็ จะได้เส้นตัวนี้ครับ 60 90 ก็ 75.94 หรือว่า 76 ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลากมาตรงตำแหน่งที่ อัตราการไหลเท่าเดิมก็คือ 4.5 ก็จะได้จุดนี้นะครับ อัตราการไหลเท่าเดิม ทำให้ได้ประสิทธิภาพอยู่ที่ 65 อันนี้คือเส้น 65 นะครับ โดยประมาณนะครับ 65% นะครับ ต่อไปเราหาเป็นกำลังของของไหลนะครับ ก็จะมี กำลังจากไฮดรอลิกนะครับกำลังจากไฮดรอลิกก็สมการก็ NV ส่วน F ยกกำลัง3นะครับ ซึ่ง กำลังของ full load เราทราบนะครับ เราทราบก็ย้ายข้างเข้าไปนะครับ เหลือเป็น WHV ครับ variable ก็ 0.75 ยกกำลัง3คูณกับ 0.81 ก็เป็นค่าที่มาจากค่าตอนแรกๆเลยนะครับ ค่าตัวนี้ครับ WHF 0.81 กิโลวัตต์ ก็คือตัวนี้ครับกิโลปาสคาลเช่นกันนะครับ ก็คูณกันได้กับ 0.342 หรือว่าเราจะใช้สมการตัวนี้ก็ได้ครับ W เท่ากับ Q delta P ที่มีการ rewrite ตั้งแต่ ช่วงแรกๆนะครับ ก็เท่ากับแทนค่าในสมการนะครับ 4.5 ตัวนี้หน่วยเป็นหน่วยผิดนะครับ ต้องเป็นลิตรต่อวินาที ถ้าเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีต้องหารด้วย 1,000 นะครับ คูณกับ 75.94 เพราะฉะนั้น 4.5 หาร 1,000 คูณกับ 75.94 เท่ากับ 0.342 ซึ่งจะเท่ากับตัวนี้นะครับ เท่ากันนะครับ สามารถใช้สมการของ งานเท่ากับ Q delta PV ได้เลยนะครับ หรือจะใช้สมการของกฎของปั๊มก็ได้นะครับ pump law นะครับ ต่อไปเป็นกำลังงานที่ใช้ในการ ขับของ VSD นะครับ ก็ งานของ VSD เท่ากับ งานไฮดรอลิกนะครับ หารด้วยประสิทธิภาพของ VSD นะครับ ซึ่งเราค่าเราได้มาแล้วนะครับ ก็แทนค่าไปนะครับ 0.342 นะครับ หารกับ ประสิทธิภาพเท่ากับ 0.65 ตัวนี้นะครับ ก็เท่ากับ 0.526 กิโลวัตต์นะครับ อันนี้คืองานทางกลนะครับ งานทางกลที่ขับVSD นะครับ ขับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็งานทางไฟฟ้านะครับ ก็คืองานทางกลหารด้วยประสิทธิภาพทางกลนะครับ ก็ 0.526 คือค่าตัวนี้นะครับ หารด้วย 0.9 0.9 ก็เป็นค่าคงที่เรากำหนดตั้งแต่ ต้นๆนะครับ ก็เท่ากับ 0.584 นะครับ 0.584 เพราะฉะนั้น เราจะคิดการประหยัดกำลังไฟฟ้าก็คิดในส่วนของงานทางไฟฟ้านะครับ ก็ ตัวนี้ VSD เราได้แล้วนะครับ 0.584 งานทางไฟฟ้าที่หรี่วาล์วเท่ากับ 1.119 นะครับ เพราะฉะนั้นแทนค่า 1.119 ลบด้วย 0.584 เท่ากับ 0.535 อันนี้เป็นการประหยัดกำลังไฟฟ้าที่ได้จากการปรับความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อน ปั๊มน้ำนะครับ โดยที่อัตราไหลเท่าเดิมนะครับ จะทำให้ประหยัดพลังงาน 0.535 กิโลวัตต์นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ การ ปรับความเร็วรอบโดยใช้ VSD นะครับ เมื่อเทียบกับการรีวาลนะครับ รีวาลโดยใช้อัตราการไหลนะครับ ก็เป็นการแสดงว่า ถ้าเราใช้ตัว VSD ในการ ปรับความเร็วรอบก็จะทำให้เรามี ประหยัดพลังงานได้นะครับ แต่ว่าก็จะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายของ VSD เข้ามาเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ แต่ระยะยาวก็สามารถประหยัดพลังงานได้นะครับ หน้านี้เป็นการอธิบายวิธีการปรับความเร็วรอบนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 วิธี วิธีแรกก็จะเป็นการปรับความเร็วรอบทางกล เช่นสายพานหรือว่าโซ่นะครับ การปรับ สายพานหรือว่าโซ่ก็จะมีต้นทุนที่ต่ำนะครับ เป็นการติดตั้งที่ fix นะครับ ถาวรแล้วก็ตายตัว เหมาะสำหรับการปรับในส่วนของระบบที่มีอัตราการไหลคงที่นะครับ constant flow นะครับ ส่วนข้อที่ 2 เป็นกับการปรับความเร็วรอบทางไฟฟ้านะครับ หรือว่าเป็น variable frequency drive นะครับ VFD นะครับ ก็มีต้นทุนที่จะสูงครับ แล้วก็เหมาะสำหรับโหลดที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการระวังเรื่องระบายความร้อน การเพิ่มความเร็วรอบ และก็สภาวะแวดล้อมของการทำงานนะครับ อันนี้คือการอธิบายในส่วนของวิธีการปรับความเร็วรอบของ มอเตอร์นะครับ ของทางกลและก็ทางไฟฟ้านะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เป็นวิดีโอการนำเสนอในส่วนของเครื่องสูบน้ำนะครับ ก็จะมีสมการต่างๆ คุณลักษณะของปั๊มนะครับ เรื่องของกฎของปั๊มนะครับ การปรับความเร็วรอบนะครับ การปรับ อัตราการไหล การรีวาล์วของทางด้าน discharge นะครับ เพื่อเห็นว่าประสิทธิภาพอัตราการไหล รวมถึงกำลังที่ใช้ในแต่ละ ส่วนว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็มีตัวอย่างการคำนวณนะครับ มีตัวอย่างการคำนวณแล้วก็ แสดงให้เห็นถึง กราฟประสิทธิภาพที่เปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ไปเลือกปรับใช้ตามหน้างานได้เลยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมติดตาม แล้วก็พบเจอกันในวิดีโอครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ